เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการพยายามวิเคราะห์และตีความตัวละคร kayle และ morgana จากเกม League of Legends ว่านอกเหนือจากภาพลักษณ์ที่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนในเรื่องราวของเธอทั้งสองคน ยังมีอะไรถูกซ่อนเอาไว้อีกหรือเปล่า ดังนั้นแล้วครับ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ควรจะรู้จักสองตัวละครนี้มาก่อนเนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่รู้จัก ผมได้เล่าประวัติของทั้งคู่เอาไว้แล้วครับ สามารถตามไปดูกันก่อนได้เลย สำหรับทุกคนที่พอจะรู้จักทั้งคู่อยู่แล้ว เรามาเริ่มเนื้อหากันเลยละกัน แน่นอนครับ ก่อนอื่นถ้าจะให้สรุปหรือขมวดรวมตัวละครทั้งสองคนนี้เนี่ยครับภายใต้คำคำเดียว คำคำนั้นก็คงจะเป็นคำว่า justice หรือความยุติธรรมนั่นแหละ เพราะว่านี่ถือได้ว่าเป็นแกนหลักของเรื่องราวของทั้งคู่เลย นับตั้งแต่การที่ผู้เป็นแม่ของทั้งคู่ได้รับเลือกจากเทพเจ้า ซึ่งเป็นตัวแทนแห่งความยุติธรรมเลยด้วยซ้ำ และสิ่งสิ่งนั้นครับ ก็เหมือนจะตกทอดมาถึงทั้งสองที่เป็นลูกไปพร้อมๆกับพลังเลยด้วย เห็นได้จากตัวของ kayle ที่มีความสนใจและใส่ใจกับกฎระเบียบต่างๆ การต้องการบังคับใช้มันรวมไปถึงการลงโทษผู้กระทำผิด ที่เป็นเหมือนด้านเข้มงวดของความยุติธรรม ขณะเดียวกันน้องสาวอย่าง morgana กลับเป็นคนที่แสดงออกถึงด้านของความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยแก่ผู้ที่สำนึกผิด รวมไปถึงการกลับเนื้อกลับตัว เป็นเหมือนอีกด้านหนึ่งของความยุติธรรม ด้านที่อ่อนโยน และด้านของความเป็นมนุษย์ ซึ่งนี่ก็จะเป็นประเด็นหลักที่เราจะมาสนใจกันในวันนี้ ในแง่หนึ่งเนาะ เราก็สามารถมองได้ว่า kayle และ morgana เนี่ยครับ ต่างก็เติมเต็มกันและกัน จนเกิดเป็นความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบ มีทั้งความเข้มงวด และการให้อภัย แต่ในอีกแง่หนึ่ง ถ้าเรามองไปในส่วนของผู้เป็นแม่ของทั้งคู่เนี่ยครับ คนที่ได้รับเลือกเป็นร่างทรงแห่งความยุติธรรมจากเทพเจ้าโดยตรง เธอก็ควรจะเป็นตัวแทนของความยุติธรรมแบบครบเครื่องใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่เข้มงวด และด้านที่อ่อนโยน แต่ว่าแน่นอนนะครับ ว่าที่เราได้เห็นผ่านเรื่องราวต่างๆ มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น เพราะว่าตัวคนเป็นแม่เนี่ยครับ ดูจะสูญเสียด้านของความเป็นมนุษย์ และก็ด้านของความเป็นแม่ไปเรื่อยๆ ทำให้เราสามารถตีความอีกแบบหนึ่งได้เช่นกัน ว่าความยุติธรรมที่เข้มงวด ไม่โอนอ่อนผ่อนผันเนี่ยครับ คือเนื้อแท้ของพลังเทพเจ้าที่ว่านี้ ขณะที่ความยุติธรรมแบบของ morgana นี้ต่างหาก ที่เป็นสิ่งที่แตกต่างกันออกไป เป็นสิ่งผ่านเรา เป็นเหมือนด้านของมนุษย์ ด้านที่แปลกปลอมจากความสมบูรณ์แบบนี้ ซึ่งถ้าเรามองในมุมนี้เนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับความเป็น demacia ยิ่งเข้าไปอีก ที่ว่าผู้คนเกลียดชังเวทมนต์มากๆ สังเกตดูนะครับ ว่าพลังของ morgana เนี่ยจะเป็นลักษณะของเวทมนต์ ซึ่งก็เท่ากับว่าผู้พิทักษ์ที่คอยปกป้องอาณาจักรซึ่งเกลียดชังเวทมนต์เนี่ยครับ จริงๆแล้วเธอใช้เวทมนต์ ก็ยิ่งดูเข้ากับ demacia เข้าไปใหญ่ เอาจริงๆอะเนาะหลายๆคนก็คงจะพอรู้อยู่แล้วนะครับว่า demacia มันเป็นประเทศมือถือสากปากถือศีล ไอ้ความขัดแย้งในตัวเองนี่ครับจึงเป็นอะไรที่ demacia สุดๆไปเลย เข้าเรื่องกันต่อเนาะ เรื่องที่ว่านี้นะครับทำให้ผมมีความคิดหนึ่ง นั่นคือไอเวทมนต์ที่ morgana ใช้เนี่ยครับ คงจะไม่ใช่พลังจากเทพเจ้า แต่เป็นพลังที่เธอมีในฐานะจอมเวทคนหนึ่ง เหมือนอย่างที่ลักมีเวทมนต์นั่นแหละครับ แค่บังเอิญว่าแม่ของเธอดันได้พลังจากเทพเจ้าเท่านั้นเอง เพราะมันก็จะตรงกับ concept ที่ว่า kayle ทิ้งความเป็นมนุษย์ ส่วน morgana ทิ้งความเป็นเทพเจ้าแทนนั่นเอง และไอ้ความเป็นมนุษย์ของ morgana นี้ต่างหากครับ ที่เป็นสิ่งที่ทำให้ความยุติธรรมของ kayle นั้นสมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ความยุติธรรมที่เข้มงวดจนเกินไป และไม่ใช่ความยุติธรรมที่โอนอ่อนจนเกินไปเช่นกัน ความเป็นเทพเจ้าไม่ใช่ความสมบูรณ์แบบที่เธอเฝ้าตามหา กลับกันครับ ความเป็นมนุษย์ที่อ่อนแอนี่แหละ คือสิ่งเติมเต็มที่เธอขาดมันไป แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอจะมีวันหามันเจอไหม เพราะก็เป็นเธอเนี่ยแหละ ที่เลือกทิ้งมันไปด้วยตัวเอง ต่อไป เรามาออกจากโลกของเกม และนำแนวคิดด้านของความยุติธรรมที่ว่านี้มาดูกันครับ ในมุมมองของความเป็นจริงกันบ้าง โดยคำถามก็คือ ความยุติธรรมที่ว่านี้ครับ ความยุติธรรมของ kayle และ morgana นี้ ถูกมองยังไงในโลกของความเป็นจริง ซึ่งมันก็เป็นประเด็นที่มีการถกเถียงกันจริงๆด้วย ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายเนาะ เราเนี่ยครับควรจะบังคับใช้มันอย่างเคร่งครัดแค่ไหน และควรจะมีโอกาสให้กับเนื้อกับตัว หรือโอกาสให้อภัยได้มากแค่ไหนกัน อันที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นกฎหมายหรือกฎระเบียบ ก็ล้วนเป็นสิ่งที่ถูกออกแบบและสร้างขึ้นมา โดยมีเป้าหมายเพื่อควบคุมความสงบเรียบร้อยให้กับสังคมนั้นๆ ดังนั้นแล้วครับ ถ้ามีการทำผิดกฎ มีการละเมิดกฎเกณฑ์ ย่อมต้องหมายความว่าความสงบเรียบร้อยของสังคมจะได้รับผลกระทบบางอย่าง ก่อให้เกิดเป็นปัญหาต่างๆมากมายในภายหลัง เพราะงั้นแล้วจึงจำเป็นต้องมีการลงโทษให้เป็นแบบอย่าง ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก เพราะอย่างนั้นสังคมจึงจะคงความเรียบร้อยเอาไว้ได้ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับมันก็ยังมีกฎอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือกฎของ ศีลธรรม คุณงามความดี โอเคแหละเนาะว่าในด้านหนึ่งมันก็คล้ายกับกฎอื่นๆที่มีกรอบบางอย่างกำหนดไว้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าเพราะอะไรก็ตามแต่ละเนาะ ขณะเดียวกันก็จะมีอีกด้านหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้อภัย ความเมตตาการกลับเนื้อกลับตัว ว่านี่คือสิ่งที่ควรจะทำ นี่เองครับที่ทำให้เกิดเป็นความขัดแย้งขึ้น ถ้าหากมีคนคนหนึ่งทำผิด ก็จำเป็นต้องลงโทษตามกฎระเบียบใช่ไหมครับ ถ้างั้นความเมตตาหรือการให้อภัยที่มอบแก่คนกระทำผิด จะถือว่าสิ่งนั้นเนี่ยครับเป็นสิ่งที่ขัดต่อความยุติธรรมหรือเปล่า หรือถ้าหากว่าไม่ขัดแล้ว เราควรจะใช้อะไรมาเป็นมาตรวัดล่ะ ว่าต้องทำผิดมากน้อยแค่ไหนถึงเป็นสิ่งที่สามารถให้อภัยได้ และถ้าหากว่ามีคนได้รับการให้อภัย สิ่งนั้น มันจะถือว่าไม่ยุติธรรมกับคนที่ไม่ได้รับการให้อภัยหรือเปล่า ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากไม่มีการโอนอ่อนผ่อนปรนเลย สิ่งนั้นเนี่ย จะถือว่าเป็นสิ่งที่ขัดต่อศีลธรรมอันดีหรือไม่ เพราะกฎของศีลธรรมเองก็ถือเป็นสิ่งที่ช่วยควบคุมความเรียบร้อยของสังคมเช่นกัน เพราะว่ามนุษย์นั้นมีอารมณ์ความรู้สึกครับ มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักรที่ทำทุกอย่างโดยอาศัยเหตุผลเพียงอย่างเดียว และกฎด้านของศีลธรรมเนี่ยก็อาจจะถือได้ว่าเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สนับสนุนทางด้านอารมณ์ของมนุษย์ การนำเอาอารมณ์ความรู้สึกมาใช้ร่วมกับสิ่งที่อิงหลักเหตุผลอย่างความยุติธรรมนั้น มันจะกลายเป็นการทำลายความยุติธรรมหรือเปล่า เรื่องนี้ก็อาจจะนำไปสู่อีกประเด็นหนึ่งครับ ว่าในเรื่องของความยุติธรรมในอุดมคติ และความยุติธรรมที่ไม่อุดมคติ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ว่ามนุษย์นั้น ไม่ได้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยเหตุผลเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีอารมณ์เป็นปัจจัยเสริมด้วย ดังนั้นแล้วจึงเกิดเป็นข้อถกเถียงกันขึ้นมา ว่าเราควรจะเลือกความยุติธรรมที่สมบูรณ์แบบที่ว่าไหม แน่นอนล่ะครับว่าไอ้ความสมบูรณ์แบบนั้นอาจจะไม่มีอยู่จริงด้วยซ้ำ แต่ว่าการมีเป้าหมายมีอุดมคติบางอย่างตั้งไว้นั้น ก็จะเป็นสิ่งที่นำไปสู่การพัฒนาได้ นับเป็นการเดินหน้าไปเรื่อยๆพัฒนาตนเองพัฒนาสังคม โดยอาศัยความยุติธรรมในอุดมคติเป็นหลักยึดนั่นเองครับ ฉะนั้นแล้วแม้ว่ามนุษย์จะไม่สมบูรณ์แบบ หรืออาจจะไม่มีทางสมบูรณ์แบบ การก้าวเดินไปข้างหน้าก็ยังนับเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ ที่สำคัญก็คือการมีกรอบให้ทำตามนั้นจะช่วยให้การพัฒนาของแต่ละคนเป็นไปได้ง่ายกว่า และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็ตาม รูปแบบของความยุติธรรมแบบนี้ ก็ส่งผลให้เกิดข้อเสียเช่นกัน นั่นก็คือผู้ที่ทำผิดพลาด จะแทบไม่มีโอกาสใดๆในการแก้ตัวเลย พูดง่ายๆครับ ใครที่เดินตามไม่ทันระเบียบของสังคมแบบนี้ ก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลังนั่นเอง เป็นระเบียบของสังคมที่เคร่งครัด จนอาจเกิดเป็นความตึงเครียดทางอารมณ์มากเกินไป และนั่นอาจส่งผลร้ายต่อจิตใจของมนุษย์ จนรับไม่ไหว และระเบิดออกมา ขณะเดียวกันเนาะ ความยุติธรรมที่ไม่อุดมคตินั้น ก็จะเป็นความยุติธรรมที่ยอมรับว่ามนุษย์นั้นไม่สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่ต้น กฎต่างๆควรจะถูกตั้งขึ้นมาโดยมีความคิดที่ว่าโอเคต้องปรับให้เหมาะกับความเป็นมนุษย์ ที่สามารถเกิดข้อผิดพลาดได้ แต่ก็สามารถแก้ไขและพัฒนาได้เช่นกัน เกิดเป็นความยุติธรรมที่เข้ากับลักษณะนิสัยของมนุษย์มากกว่า และอาจส่งผลดีมากกว่าการฝืนบังคับพวกเขา แม้ว่าจะทำพลาดไปแล้วก็ยังพอมีโอกาสปรับปรุงตัว ไม่ได้ถูกสังคมทอดทิ้งในทันที ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า มันก็ยังเป็นเรื่องที่ยากจะหาเกณฑ์มาวัดอยู่ดี ว่าความผิดพลาดไหนที่สามารถให้โอกาสได้ อันไหนไม่สามารถให้โอกาสได้เลย เพราะว่าเราจะให้โอกาสทุกคนเลยเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับ ไม่งั้นทุกคนก็คงทำผิดกันซ้ำแล้วซ้ำอีก ไม่มีใครกลัวเลยทำแล้วทำเล่า ทำตามใจตัวเองจนทำให้ระเบียบของความเป็นสังคมนั้นพังลง หรือว่าหากให้โอกาสกับคนที่ผิด สิ่งนั้นก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาที่ใหญ่โตขึ้นกว่าเก่าได้ด้วยซ้ำไป มิหนำซ้ำครับหากว่าทำผิดและมีโอกาสแก้ไขมากจนเกินไป ก็จะกลายเป็นว่าเขาคนนั้นจะไม่คิดพัฒนาตนเอง นำไปสู่สังคมที่คนมัวแต่อยู่เฉยๆไม่ก้าวไปข้างหน้า ประเด็นสุดท้ายครับ อันที่จริงประเด็นนี้ก็คงจะไม่ได้ต่างอะไรกับประเด็นก่อนหน้านัก นี่ก็เป็นการสรุปขมวดปมก็คงพอได้ ก็คือคำถามที่ผมอยากจะถามกับทุกๆคน รวมไปถึงคำตอบของผมเองต่อคำถามที่ว่านี้ คำถามนั้นก็คือ ถ้าเราต้องเลือกระหว่างความยุติธรรมแบบของ kayle กับ morgana แล้ว เราจะเลือกอันไหน มันก็เป็นเรื่องที่จริงนะครับว่า มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้องที่สุดหรือว่าดีที่สุด แต่ถ้าจะให้ผมตอบว่าก็แล้วแต่สถานการณ์นะ มันก็คงจะดูเป็นคำตอบที่ง่ายจนเกินไป เพราะงั้นแล้วเนี่ยครับคำถามที่ว่านี้จึงเป็นคำว่าถ้าจำเป็นต้องเลือก เราจะเลือกฝั่งไหนกัน โดยสำหรับผมแล้วนะครับคำตอบของผม คงจะเลือกเอนไปทางฝั่งของ kayle ที่เข้มงวดมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยครับเติบโตมาในสภาพแวดล้อมสังคมที่ระเบียบต่างๆไม่ค่อยจะถูกบังคับใช้มากเท่าไหร่นัก เลยเป็นความเก็บกดที่ว่าอยากให้เรื่องพวกนี้หายไปเลย ก็เหมือนอย่างที่เราได้เห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์บนทางคนเดินนั่นแหละครับ แต่ว่าไอเราที่เป็นคนเดินเนี่ยกลับต้องมารู้สึกเหมือนเป็นคนผิดซะอย่างนั้น รวมไปถึงเหตุการณ์การผ่อนผันหลายๆอย่างที่เราเคยพบเจอกัน ซึ่งในนิสัยที่ดูเหมือนจะเป็นข้อเสียในบริบทนี้เนี่ย ในบางบริบท มันก็เป็นข้อดีเช่นกันครับ กลายเป็นคำอย่างที่ว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่แน่นอนว่าก็เป็นข้อเสียในหลายๆกรณีเช่นกัน ยังไงซะ คำตอบที่ดีที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นความยุติธรรมแบบพอดีพอดีนั่นแหละครับ ที่มีจุดสมดุลระหว่างความเข้มงวดและการให้โอกาสแก้ไข อันที่จริงแล้วในความคิดของผมเนี่ยครับ ความยุติธรรมในอุดมคติก็คงจะเป็นแบบนี้นั่นแหละ แต่ว่าไอ้ความยุติธรรมแบบนี้เนี่ยครับ ก็เป็นความยุติธรรมที่ยากจะทำได้ที่สุดเช่นกัน เพราะมันคงไม่มีทางเป็นไปได้นะเนาะที่เราจะสามารถจำลองความเป็นไปได้ทุกอย่างออกมา และกำหนดข้อระเบียบอย่างชัดเจนทั้งหมด และอารมณ์ของมนุษย์ก็ดูจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อใจสักเท่าไหร่ ความอคติเอ่ยความลำเอียงเข้าข้างเอ่ย ในเรื่องของเงินทุนนิยมและอื่นๆอีกมากมาย ก็ทำให้ภาพความยุติธรรมบิดเบี้ยวไปจากที่ควรจะเป็น หรือแม้แต่ว่าต่อให้อนาคตเราจะใช้หุ่นยนต์ที่ไม่ใช้อารมณ์เลยแม้แต่น้อยเนี่ยครับ เราก็คงจะยังมีข้อครหาถึงความขัดแย้งกับศีลธรรมอันดีอยู่นั่นแหละ มันก็ยังคงเป็นปัญหาโลกแตกแบบนี้ต่อไป แต่ก็หวังว่ามันจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆตามยุคสมัยนะครับ แต่ถ้าศีลธรรมเราพัฒนาตามยุคสมัยไม่ทันแล้วก็ บางทีแล้วความยุติธรรมที่เข้มงวดไม่มีผ่อนปรน อาจจะเหมาะกว่าก็ได้ และทุกคนล่ะครับคิดเห็นกันยังไงบ้าง อยู่ทีม kayle หรือทีม morgana หรือถ้ามีความคิดเห็นอื่นๆมาสามารถพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub แล้วกดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับทุกคนบ๊ายบายครับ